สวัสดีครับ ผมนาย Sareen Karasin รหัส หนึ่งหกห้าสองศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหกสอง ครับ วันนี้จะมานำเสนองานวิจัยเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้หลายแพลตฟอร์ม บทคัดย่อ บทคัดย่อ มีการนำแพลตฟอร์ม Learn Classroom และ HackerRank มาใช้ในหลักสูตรโครงสร้างข้อมูลและอัลกอริทึม ส่วน Learn Classroom ส่วนใหญ่จะใช้ในการดูตัวอย่างหลักสูตรห้องเรียนและการอภิปรายถาม ตอบหลังเลิกเรียน ในขณะที่แพลตฟอร์ม HackerRank ส่วนใหญ่จะใช้ในการฝึกกะฝึกเขียนโปรแกรมของนักเรียน การผสมผสานที่สมบูรณ์และแบบของทั้งสองแพลตฟอร์ม สามารถกระตุ้นความสนใจและความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ของนักเรียน ในขณะเดียวกันที่ช่วยให้ครูและผู้สอนเป็นอิสระอย่างจากงานหนักในการแก้ปัญหาในการแก้ไขการบ้านจากนั้นพวกเขาสามารถสื่อสารกับนักเรียนได้ดีขึ้นได้ดีขึ้น ทุกสัปดาห์ เราใช้ Python เพื่อแยกเทรดของนักเรียนเพื่อทำความเข้าใจสถานการณ์การบ้านของนักเรียน ในขณะเดียวกันเนื้อหาของบนแพลตฟอร์มยังเป็นส่วนเสริมความรู้สำหรับนักเรียนในขณะที่พัฒนาทักษะการเขียนโปรแกรมสามารถให้สนับสนุนอย่างมาก บทนำ โครงสร้างข้อมูลและอัลกอริทึมเป็นหลักสูตรพื้นฐานทางวิชาชีพที่สำคัญมากของวิทยาการคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่บูรณาการเทคโนโลยี ทฤษฎี และปฏิบัติ อีกทั้งยังเป็นแกนหลักในการพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพเพื่อแก้ปัญหาการใช้งานในด้านต่างๆ โครงสร้างข้อมูลศึกษาวัตถุปฏิบัติการของคอมพิวเตอร์ และความสัมพันธ์วัตถุในขณะที่อัลกอริทึมเป็นอธิบายเฉพาะของโปรแกรมบริหารคอมพิวเตอร์ สำหรับนักศึกษาใหม่ที่ไม่ใช่สาขาวิชาเอกคอมพิวเตอร์ จุดประสงค์หลักของหลักสูตรนี้คือเพื่อปลูกฝังความสามารถในการคิดเชิงคำนวณของนักศึกษา เพื่อให้นักศึกษามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับโครงสร้างเชิงตรรกะของโครงสร้างข้อมูลและแนวคิดพื้นฐานของโครงสร้างหน่วยเก็บข้อมูลและที่เกี่ยวข้องอัลกอริทึมเพื่อฝึกฝนทักษะการเขียนโปรแกรมขั้นพื้นฐานและเป็นมาตรฐานมีความสามารถในการเขียนโปรแกรมและการที่มีประสิทธิภาพเพื่อให้นักเรียนสามารถใช้คอมพิวเตอร์เพื่อแก้ปัญหา หลักสูตรมีลักษณะเป็นวิทยาการ อธิบายเนื้อหา และหลักการวิชาอื่นๆ ลักษณะเด่นคือการเรียนรู้ก่อนชั้นเรียนที่ยืดหยุ่น สร้างและส่งเนื้อหาตัวอย่าง การเรียนกับนักเรียนผ่านวีแชท แบบทดสอบในการชั้นเรียนที่สะดวกส่งต่อส่งคำถามและปรากฏคำถามคำตอบ และปรากฏคำตอบนักเรียน และปรากฏคำตอบของนักเรียนได้ทันเวลา ปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับนักเรียนที่เป็นนวัตกรรมใหม่ กระตุ้นให้นักเรียนมีส่วนร่วมในอภิปราย และเพิ่มความสนุกสนานให้กับชั้นเรียนของเรา ตอบสนองความต้องการที่หลากหลายด้วยคำถามวัตถุประสงค์ Lens Classroom เป็นปลั๊กอินใน PowerPoint ซึ่งสะดวกมากในการใช้งานสำหรับครู และเหมือนกับชั้นเรียนทั่วไป สิ่งที่แตกต่างจากวิธีดั้งเดิมคือต้องใช้อินเทอร์เน็ต เพื่อให้นักเรียนสามารถเข้าเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านการสแกน คิว อาร์ Code แพลตฟอร์มสามารถช่วยให้ครูเรียนรู้เกี่ยวกับการเรียนรู้ของนักเรียนได้ ซึ่งจะทำให้บรรยากาศในห้องเรียนมีความกระตือรือร้นมากขึ้น และเปลี่ยนโหมดแบบเดิมที่นักเรียนทำได้เพียงนั่งฟังในชั้นเรียน การแนะนำเทคโนโลยีนี้ช่วยให้ปรับใช้โหมด โหมดการสอนห้องเรียนกลับด้านได้ง่ายขึ้น รูปที่หนึ่งแสดงผลของคำถามแบบเลือกตอบ จากรูปที่หนึ่งเราสามารถเห็นจำนวนนักนักเรียนที่ตอบคำถามถูกต้องและสัดส่วนของจำนวนตัวเลือกแต่ละข้อ เพื่อให้ข้อมูลถึงความชำนาญที่แท้จริงของนักเรียนได้อย่างรวดเร็ว และให้ข้อมูลอ้างอิงสำหรับการตั้งคำถามในครั้งต่อไป เนื่องจากการเกิด สองพันสิบเก้า เอ็น ซี โอ วี Part Lens Classroom ได้ยังเห็นฟังก์ชันการถ่ายทอดสดในขณะเดียวกัน การปรับปรุงการกำหนดค่าเซิร์ฟเวอร์ทำทำให้การถ่ายทอดสดเร็วและราบรื่นขึ้น แพลตฟอร์ม HackerRank HackerRank เป็นแพลตฟอร์มด้านเทคโนโลยีที่เป็นมาตรฐานสำหรับการประเมินทักษะของนักพัฒนาสำหรับบริษัทกว่า สองพัน แห่งโลก Hacker HackerRank ให้บริษัทต่างๆ นักพัฒนาที่มีทักษะและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ได้เร็ว ด้วยการทำให้ผู้สรรหาบุคลากรด้านเทคนิค และผู้จัดทำและผู้จัดการการจ้างงานสามารถประเมินความสามารถอย่างเป็นกลางในทุกขั้นตอนของกระบวนการสรรหาบุคลากร แพลตฟอร์มบริษัทต่างๆ ระบุนักพัฒนาเหมาะสมตามผลลัพธ์ของความท้าทายในการเขียนโค้ดและการแสวงหาการที่ใหญ่เช่น การจับคู่พัฒนาทุกคนกับงานที่เหมาะสม หากนักเรียนใช้การแก้ปัญหาแบบบนแพลตฟอร์ม เป็นการบ้านให้ให้ติดกับการพัฒนาโปรแกรมตั้งแต่เนิ่นๆ จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการเติบโต ตามมา แพลตฟอร์มมีผลิตภัณฑ์เดียว HackerRank for School เราจะสมัครผลิตภัณฑ์นี้ในอนาคตรวบและรวบรวมสถิติของนักเรียนโดยตรง ปัจจุบันเราให้นักเรียนลงทะเบียนเองแล้วใช้ Python ในการรวบรวมข้อมูลคะแนนของนักเรียน กรอบของหลักสูตรแสดงในรูปที่สอง ชั้นแรก ให้สรุปประเด็นความรู้หลักสูตร เช่น รายการลำดับคิว และสแต็กในโครงสร้างเชิงเส้น ไบนารี ไบนารีทรี และกราฟที่สอดคล้องกันในโครงสร้างที่ไม่เชิงเส้น ตลอดจนอัลกอริทึมการเรียนเรียงลำดับและการค้นหาโดยทั่วไป รวมแผนการเรียนการสอนของแต่ละภาค จัดเรียงจัดลำดับความคืบหน้าของการสอนใช้ Len Classroom เพื่อเผยแพร่เนื้อหาการแสดงตัวอย่าง ก่อนเรียนใช้เรียนเรียนเสนอในชั้นเรียน ณ ที่มีปฏิสัมพันธ์กับนักเรียนตามบันทึกการทดสอบในชั้นเรียนของนักเรียนเพื่อปรับเนื้อหาในเรียนในห้องเรียนให้ทันเวลาหลังเลิกเรียนใช้แพลตฟอร์ม HackerRank เพื่อเลือกคำถามการแก้ปัญหาที่มีความยากปานกลางเป็นการบ้าน เมื่อเราเราเริ่มใช้แพลตฟอร์มครั้งแรก นักศึกนักเรียนบางคนกลัวภาษาอังกฤษ และค่าอธิบายหัวข้อ พวกเขาไม่เข้าใจและไม่รู้วิธีใช้งาน หลังจากอธิบายหัวข้อง่ายๆ นักเรียนก็ค่อยๆเข้าสู่สถานะ และนักเรียนบางคนมีความกระตือรือร้นอย่างมากในการแก้ปัญหาบนแพลตฟอร์ม เพื่อตอบสนองความปรารถนาที่จะพิชิต ดังนั้นจึงมีช่องว่างที่ค่อนข้างชัดเจนในผลการเรียนปัจจุบัน นักเรียนที่อยู่แถวหน้าทำคะแนนได้สูงเป็นพิเศษ แต่นักเรียนที่อยู่แถวหลังกลับต่ำมาก นักเรียนส่วนใหญ่สามารถใช้ผลของแพลตฟอร์มเพื่อค้นหาจุดบกพร่องที่เกี่ยวข้อง ปัญหาที่พบบ่อยที่สุดคือหมดเวลา กล่าวโดยย่อคือมีการรวบรวมซ้ำไม่สิ้นสุด นอกจากนี้เรายังสนับสนุนให้นักเรียนช่วยเลือกซึ่งกันและกัน นอกจากนี้เรายังสนับสนุนให้นักเรียนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หรือริเริ่มจะสื่อสารกับผู้ช่วยสอนหรือครู ก่อนหน้านี้สภาพแวดล้อมในการเขียนโปรแกรมของหลักสูตรนี้ส่วนใหญ่ใช้ Visual Studio สองพันสิบ ซึ่งมีการพัฒนาตลอดเวลา รวมถึงซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ นักเรียนส่วนใหญ่ติดตั้ง Visual Studio สองพันสิบเก้า บนคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล ยังคงมีความความเข้ากันไม่ได้ระหว่างสองเวอร์ชัน ดังนั้นจึงมักนำไปสู่ปัญหาโค้ดแบบแพลตฟอร์มต่างๆ อย่างไรก็ตามการใช้แพลตฟอร์ม HackerRank ช่วยแก้ปัญหานี้ได้ นักเรียนไม่จำเป็นต้องติดตั้งสภาพแวดล้อมการพัฒนาเลย และช่วยยังช่วยและยังช่วยแก้ปัญหาของนักเรียนบางคนที่เกิดจากการติดตั้งซอฟต์แวร์อีกด้วย รูปที่สาม ความสความสัมพันธ์ของหลักสูตรและแพลตฟอร์ม เพื่อความต่อเนื่องของหลักสูตรและการขยายความคิดในการแก้ปัญหาของนักเรียน เราสรุปปัญหาทั่วไปในการบ้านเพื่อป้อนกับการสอนด้วยวิธี Lens Classroom และ HackerRank รวมกันอย่างมีเหตุผลและประสิทธิภาพ การสอนมีประสิทธิผลจะบรรลุผลสำเร็จ ความสัมพันธ์ระหว่างสามสิ่งแสดงอยู่ในรูปที่สาม พวกเขาเติมเต็มซึ่งกันและกันเพื่อให้ได้วงปิดที่สมบูรณ์แบบ บทสรุป หลักสูตรใช้รูปแบบ Lens Classroom เพื่อให้เกิดความผสมผสานระหว่างออนไลน์และออฟไลน์ และใช้วิธีสอนแบบห้องเรียนกับทาง ซึ่งกระตุ้นความสนใจของนักเรียนในการเรียนรู้ และปรับปรุงประสิทธิภาพและคุณภาพการเรียนรู้ในห้องเรียน การบ้านหลังเลิกเรียนส่วนใหญ่ใช้แพลตฟอร์ม HackerRank ในขณะที่ความรู้ของหลักสูตร พวกเขายังสามารถรู้แนวคิดการเขียนโปรแกรม รูปแบบ และประสบการณ์ของโปรแกรมเมอร์ที่แตกต่างกัน ทำให้นักเรียนสามารถสะสมและเพิ่มพูนความรู้ ฝึกฝนแนวคิดและประสบการณ์การเขียนโปรแกรม เข้าใจเวลาความซับซ้อนของความคิดต่างๆ โดยส่วนตัวแล้วเป็นสถานที่ที่ควรค่าแก่การใช้เวลาเรียนรู้ชอบ เรียนรู้ชอบนักเรียน จบการนำเสนอครับ ขอบคุณครับ